สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ้าน Chotika Tarot นะคะ และแล้วก็มาถึงดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้เป็นของคนที่เกิดราศีมีนอยู่ในราศีมีนนะคะ ถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูได้ตามลัคนาโหราศาสตร์ไทย ถ้าไม่ทราบลัคนาหรือไม่มั่นใจในเรื่องของราศีต่างๆ ก็สามารถดูได้ตามช่วงวันแล้วก็เดือนที่ระบุไว้ข้างล่างตรงคำอธิบายเลย โชว์ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มดูดวงเช่นเคย โชว์จะบอกกติกาก่อนการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยคนหมู่มาก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วอย่านำไปคิดมาก อย่านำไปวิตกกังวลหรือนำไปทะเลาะกับใคร มีปัญหากับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ให้ฟังเพลินๆ ดูเพลินๆ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต จะฟังส่องดูส่องหรือดูตามใครยังไงก็แล้วแต่ ทุกๆการรับชมรับฟังขอให้คุณมีแต่ความสุขอย่าเครียดนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชว์ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมาย แอท หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ แอท หกหกสี่ เอ็น สามตัวแล้วก็ X สองตัว เพื่อสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆ และโชว์ก็ไม่ได้ดูแค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้น ยังดูในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภต่างๆเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่าในสิ่งที่คุณอยากรู้อยากถาม อยากมาเปิดไพ่อยากมาดูดวงกับโชว์นั้นนะคะ โชว์เปิดไพ่ให้ได้ไหม ดูดวงให้ได้หรือเปล่า ก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ จะตัดสินใจยังไง จะว่ายังไงค่อยว่ากันทีอีกทีเนาะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็น Facebook Fanpage ชื่อว่าบ้าน Chotika Tarot ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กด Follow กด See First ให้กันด้วย ทางช่องทางนั้นเนี่ยนอกจากจะมีการอัปเดตว่าคลิปต่างๆ ช่องทาง YouTube มาครบแล้ว ก็ยังมีในเรื่องของดวงความรักรายปักษ์ให้ทุกๆคนได้เข้าไปอัปเดตด้วยนะคะ เข้าไปดูเข้าไปอ่านแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยเนาะ ทีนี้เนี่ยกลับมาที่เรื่องของการดูดวงนี้นะคะ การดูดวงนี้โชว์จะดูตามสถานะความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นของคนที่มีคู่มีแฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันของคนโสดนะคะ โดยคนโสดก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือหนึ่งนะคะ เป็นของคนที่โสดสนิทโสดไม่มีคนคุยเลยเนาะ อยากรู้ความเป็นไปว่าเราจะมีใครเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็สองนะคะ ก็เป็นของคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนกันต่อได้คบกันหรือเปล่าหรือสานความสัมพันธ์กันไปในทิศทางไหน แล้วก็เป็นของคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะ หรือคุณทั้งคู่ตกลงปลงใจกันแล้วแหละ ว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากันเนาะ สำหรับช่วงสุดท้ายนะคะ ต้องเรียกว่าช่วงเนาะ เพราะว่า ความสัมพันธ์ไม่มีแล้วนะคะสำหรับคนที่จบความสัมพันธ์แล้วแต่ยังอยากรู้นะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แฮปปี้ดีไหม มีความสุขดีไหม คิดถึงเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่ายังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตอยู่ไหมนะคะ คิดถึงกันอยู่ไหม หรือความเป็นไประหว่างเราอ่ะ มันเป็นไปในลักษณะไหนได้บ้างนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนที่มีคู่มีแฟนกันก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบต้องวางแผนบ้างไหม Strength นะคะ Strength เนี่ยก็เป็นไพ่แห่งความเข้มแข็ง ความแข็งแรงนะคะ เข้มแข็งแข็งแรงจนขนาดที่สามารถที่จะต่อสู้กับมังกรด้วยมือเปล่าได้เลย Three Pentacles ค่ะ สามเหรียญนะคะ สามเหรียญเนี่ยก็หมายถึงการพูดคุย การเจรจาต่อรอง การพบปะเพื่อหาตรงกลาง หา result ระหว่างเรานะคะ The Moon นะคะ The Moon เนี่ยก็เป็นไพ่ความรู้สึกที่มันไม่มีเสถียรภาพ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายติดติดขัดขัดนะคะ หรือว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะจม ค่อนข้างที่จะดิ่ง deep down กับความรู้สึกณตอนนี้นะคะ The Moon Three Wands ค่ะ สามไม้ สามคทา สามไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการปักหลักเพื่อรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยใครบางคน รอคอยความสัมพันธ์บางอย่างนะคะ Three Wands Six Swords นะคะ หกดาบ หกดาบเนี่ยก็หมายถึงนะคะ เรื่องราวหรือประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันจบลงแล้ว แต่จริงๆมันยังไม่ได้จบลงแบบที่เราคิดหรือเราปรารถนานะคะ มันยังไปต่อเรื่อยๆ ยังวนเวียนกันอยู่นะคะ มาดูไพ่สรุปกันนะคะ The Priestess นะคะ เป็นไพ่แม่ชี อารมณ์ความรู้สึกที่มันสวิงขึ้นสวิงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไม่โอเค เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวยิ้มอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ ถ้าถามว่าสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะ ช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โชมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ค่อนข้างที่จะมั่นคง คุณมีอะไรปรึกษากัน มีอะไรคุยกันตลอดเวลา แต่มันมีเรื่องราวบางเรื่องหรือประสบการณ์บางอย่างอะที่มันอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคุณทั้งคู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ไม่มั่นคงในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตตามหลอกหลอนนะคะ คุณรู้สึกว่ามันยังไม่จบ คุณยังเคลียร์กันได้ไม่หมด หรือเคลียร์กันหมดแล้ว แต่มันไม่ใช่เรื่องแค่คุณสองคนเท่านั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสื่อสารระยะเวลาในการปรับความเข้าใจกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่เนาะ แต่ว่า คุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็ความมั่นคงที่คุณมีให้ต่อกันนะคะอืมคนอื่นไม่เชื่อมั่นในตัวเราไม่เป็นไรนะคะ เราเชื่อมั่นตัวเองและนะคะคู่ของเรานะคะะแค่นั้นก็พอแล้วเนาะ เอาล่ะต่อไปนะคะก็เป็นของคนที่โสดนะคะ โดยคนโสดเนี่ยโชจะแบ่งออกเป็นสองประเภทถูกไหมนะคะ โชจะดูจากคนที่โสดสนิทโสดไม่มีคนคุยก่อน ช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม อะไรที่เรากำลังแอบชอบแอบมองเขาอยู่เนี่ย เราจะเข้าหาเขาได้หรือเปล่า ได้สานความสัมพันธ์ไหม หรือถ้าเรานิ่งๆเฉยๆของเราเนี่ย จะมีใครเข้ามาให้เราได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหมนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดสนิทมีโอกาสที่จะสละโสดบ้างไหมในช่วงนี้นะคะ Nine Wands ค่ะ เก้าไม้ เก้าคทา เก้าไม้เท้านะคะ ประสบการณ์เรื่องราวเก่าๆนะคะ ทัศนคติอะไรต่างๆที่มันสั่งสมเป็นคุณนะตอนนี้นะคะ มันทำให้คุณรู้ว่าคุณจะควรจะแก้ไขควรวางแผนกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นและเป็นอยู่ตอนนี้ยังไงนะคะ Six Chalice ค่ะ เรื่องเก่าๆจริงๆด้วยนะคะ หกถ้วยนี่หมายถึงประสบการณ์เก่าๆ เพื่อนฝูงเก่าๆ คนรักเก่านะคะ ความรู้สึกเก่าๆ หรือประสบการณ์เก่าๆ คืนย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะนะคะ มันเป็นประสบการณ์เก่าแหละ ฉะนั้นคุณรู้วิธีแก้ไข รู้วิธีหาทางออก รู้ทางหนีทีไล่นะคะ Ace of Swords นะ หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบเนี่ยก็หมายถึงนะคะ การที่ตัดสินใจนะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตัดสินประเด็นปัญหาหรือคุณมีความมุ่งมั่น มุ่งมานะอุตสาหะในการทำเรื่องราวนั้นๆให้มันเกิดขึ้นจริงนะ Two Wands ค่ะ สองไม้ สองคทา สองไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการลงหลักปักฐาน หรือการทำอะไรที่มันสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอะ ความรู้สึกดีๆ หรือว่า เป็นหลักปักฐานให้คุณได้นะคะ สามารถที่จะมองการไกล มีทัศนคติกับเรื่องนี้ได้นะคะ Five Swords นะคะ ห้าดาบ ห้าดาบเนี่ยก็หมายถึงการลดละความพยายาม การยอมแพ้แล้วนะคะ การที่เราไม่ไม่ที่ไม่พยายามที่จะไปต่อแล้ว ไม่รู้ว่าเจอเรื่องอะไรมานะ แต่ตอนนี้ขอพอก่อนหยุดก่อนนะคะ Ace of Chalice ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยก็หมายถึงนะคะ การได้รับของขวัญของรางวัลของกำนัล ของที่มีมูลค่ามี value หรือว่ามีคุณค่าทางจิตใจก็ได้นะ ถ้าถามว่าคนโสดนะช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โชว์มองว่าคุณจะเจอใครที่เข้าหาคุณน่ะ แล้วมันเป็นคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ หรือว่าคุณ เอ่อ มีการเข้าหากันในรูปแบบที่คุณเคย ได้รับมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณรู้ว่าคนแบบนี้จะเป็นคนยังไง แล้วคุณสามารถที่จะไปต่อกับคนคนนี้ได้หรือเปล่านะคะ คุณดูคนออกมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนดี คนที่สามารถที่จะวางแผนไปต่อได้ แต่คุณก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ คุณกลับนิ่งเฉยและกำลังมองดูสถานการณ์รอบๆตัวเท่านั้นนะคะ หรือถ้าคุณกำลังแอบชอบแอบมองใครเขาอยู่ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงนิ่งๆของคุณนะ คุณอาจจะเข้าหาก็ได้แต่คุณไม่ได้รุกอะ นะคะ ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ทำให้คุณเสียใจนะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ทรงๆ อ่ะ จะมีความรักก็เหมือนไม่มีอ่ะ ก็คือแบบเราก็ชอบชอบกัน แต่เราก็ไม่ได้พยายามอะไร หรือเขาก็ไม่ได้พยายามอะไรมากมายนะคะ ต่างคนต่างดูๆกันอยู่นะ อย่ามัวแต่จ้องนะคะ ระวังนะคะ โดนฆ่าไปกินนะคะ <laughs> เอาล่ะนะคะ ต่อไปก็เป็นของคนโสดเหมือนกัน แต่คนโสดในที่นี้นะคะ ก็คือคนที่มีคนคุยแล้วอะ แต่ว่าสถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังอยากรู้ว่าตอนนี้เราจะยังไงกันต่อนะ ได้สานความสัมพันธ์กันไปในทิศทางไหน หรือกระทั่งว่าเราจะได้คบกันหรือเปล่านะคะ อ่ะ การที่เขาเป็นอยู่แบบเนี้ย เขาชอบเราจริงๆไหม หรือเขาแค่หมาหยอกไก่หรือเข้ามาเล่นๆนะคะ มาดูหน่อยสิ ได้ไพ่ Seven Wands ค่ะ เจ็ดไม้ เจ็ดคทา เจ็ดไม้เท้านะคะ การต่อสู้ การบุกบ่าฝ่าฟัน หรือการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนพยายามนะคะ หรือนะคะค่อนข้างที่จะมีวินัยในเรื่องนั้นๆ หรือคุณอยากไปต่อนะเรื่องนั้นๆมากๆนะคะ Seven Wands เนาะ Two Swords นะคะ สองดาบนะคะ ดาบเล่มหนึ่งหันเข้าหาลำตัว เล่มหนึ่งหันออกไป โดนปิดหูปิดตานะคะ ความสับสนวุ่นวายใจนะคะการที่ไม่ได้เอาชนะอะไรใดๆทั้งสิ้นนั้นนะ ตอนนี้ก็คือแบบไม่รู้จะจับจ้วงดาบไปทางไหน ไม่รู้จะฟันไปทางไหน แล้วมันจะดีสำหรับตัวเองเนาะ Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้ หนึ่งคทา หนึ่งไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการลงหลักปักฐานฐานที่มั่นนะคะ หรือว่าคุณมีความยึดมั่นถือมั่นนะเรื่องนั้นๆน่ะนะคะ แล้วคุณไปต่อกับตัวเองได้ Three Chalice ค่ะ สามถ้วยนะคะ สามถ้วยเนี่ยก็หมายถึง ความเป็นเพื่อน การเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าการที่คนเก่าๆเนี่ยที่ห่างหายกันไปเนี่ยกลับมา reunion กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Three Chalice Six Wands เอ่อ Six Swords นะคะ โทษทีนะคะ หกดาบนะคะ หกดาบเนี่ยหมายถึงการที่มันมีความต่อเนื่อง มีความเป็นไปเรื่อยๆ ไม่รู้แหละว่าคุณจะเจอกับอะไรมา หรือว่าพบกับเหตุการณ์ใดๆมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจบลงแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังไม่จบแบบที่คิดนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ The Devil นะคะ Devil เนี่ยก็หมายถึงความรักโลภโกรธหลง โดยเฉพาะความหลงนะคะ การติดเกมติดเพื่อน ติดผู้หญิง ติดผู้ชาย ติดอะไรก็ตามอะนะคะ มันเป็นการลุ่มหลงมัวเมานะ ที่ทำให้บางความสัมพันธ์อาจจะสั่นคลอนได้ด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆมากกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสดมีคนคุย คุณค่อนข้างที่จะต้องใช้ความพยายามนะ เอาถามจริงๆ ที่ผ่านๆมาความสัมพันธ์ของเรามันรู้สึกค่อนข้างที่จะมั่นคง มันค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ แล้วคุณรู้สึกว่าเรามีกันและกันน่ะ เขาชอบเราเราก็ชอบเขานะคะ แต่ก็ยังลังเลใจไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะได้คบหรือเปล่า เพราะว่าคุณผู้ชายก็ไม่อะไร คุณผู้หญิงก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนกัน ไม่ได้พยายามเหมือนเป็นเพื่อนที่สนิทและรู้ใจกันมากกว่า แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพียงแต่ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการที่เราไปโฟกัสกับอย่างอื่นมากกว่า หรือเขาอาจจะไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่า เพราะเรื่องของเรามันดูนิ่งละ มันดูทรงละนะคะ อาจจะ ชะล่าใจนะคะ ไปทำอย่างอื่น ไปโฟกัสกับอย่างอื่น ไปเล่นเกม ไปติดอย่างอื่นมากกว่าเนาะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนและรู้สึกสับสนวุ่นวายใจมากกว่าเดิมได้นะคะ อืม จริงๆอะถ้านะคะ ถ้าจะขอหรือว่าจะคบกันมันก็ได้นะนะคะ แต่มันไม่มีใครแสดงออกหรือไม่มีใครมีท่าทีอะไรทั้งสิ้นอะต่างคนต่างรู้สึกว่ามันนิ่งมันโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะต่อไปเนาะก็เป็นของคนที่มีคู่นะคะ แต่คนที่มีคู่นะที่นี้ก็คือคนที่แต่งงานแล้วสมรสแล้วนะคะ หรือคุณทั้งคู่ตกลงปลงใจกันแล้วแหละว่าจะอยู่ในสถานะของสามีภรรยากัน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้กันแค่ข้างๆ ไกลกันต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไกลยังไงก็แล้วแต่เนาะก็อยากรู้นะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของครอบครัวต่างๆเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมมีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบต้องวางแผน หรือทำความเข้าใจบ้างหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเป็นยังไงบ้างมาดูหน่อยสิคะ ได้ไพ่ Ace of Pentacles ค่ะหนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยก็หมายถึงการได้รับของขวัญของกำนัลของรางวัล ที่ค่อนข้างที่จะมี value มีมูลค่า และคุณสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ กับรูปแบบของตัวคุณเอง หรือคุณวางแผนอะไรแล้วมันไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะ Princess of Pentacles ค่ะเด็กเหรียญเป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญนะคะ ก็หมายถึงการชะเง้อชะแงะชายตามอง การแอบเฝ้าแอบมอง แอบทำอะไรอยู่ห่างๆดูใจอยู่ห่างๆศึกษาอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ Princess of Pentacles Two Pentacles ค่ะสองเหรียญนะคะสองเหรียญก็หมายถึงความเป็นอนันต์ การไม่หยุดหย่อน การที่มันไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ เป็น Infinity เลยนะคะ หรือการที่เราทำอะไรนะคะ ที่มันมีสีขาวมันก็ต้องมีสีดำเสมอ มันไม่มีอะไรที่มันขาวหมดหรือดำหมด เป็นไพ่ Nine Wands ค่ะเก้าไม้เก้าคทาเก้าไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงนะคะในเรื่องราวของประสบการณ์เก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ คืนย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง Four Pentacles ค่ะสี่เหรียญนะคะสี่เหรียญเนี่ยก็หมายถึงความเป็นห่วง ความหวงแหน หรือคุณอยากจะโอบรัดฟัดกอดกับใคร หรือคุณค่อนข้างที่จะเป็นห่วงใคร หรือใครค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณก็ได้ เป็นไพ่ Judgment นะคะไพ่แห่งคำพิพากษาหรือผู้พิพากษาเนาะ ก็หมายถึงการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การทำอะไรนะคะ ทุกๆการตัดสินใจมันมีทางเลือก มันมีสองง่ามสองมุมให้คุณได้ก้าวเดินต่อไปอยู่แล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรเนาะ ถามว่าสำหรับคนที่มีคู่มีสามีภรรยาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะการวางแผนอะไรของคุณหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนนะนะคะผลิดอกออกผลมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ในเรื่องราวบางเรื่องนะคะมันยังหมุนแล้วก็ไปต่อไม่สิ้นสุดในเรื่องของเงินนะคะ เงินที่ได้มามันเยอะก็จริงแต่มันอาจจะต้องหมุนเงินมือเป็นระวิงเลย อาจจะต้องค่อนข้างที่จะ safe safe หน่อยนะคะอ่าไม่ว่าเงินมันจะเข้ามาเยอะเข้ามาน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องอ่า จัดสรรในเรื่องของงบประมาณให้ดีๆนะคะ เป็นไพ่ของเหรียญน่ะขึ้นมาตั้งสี่ไพ่นะคะในหกไพ่เนาะนะคะเขาขึ้นมาเพื่อเตือนนะคะ เงินมันเยอะก็จริง แต่คุณควรจะวางแผนให้ดีๆ มันเดี๋ยวมันจะเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ ว่าคุณไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะหมุนเงินได้ทันหรือว่าการตัดสินใจมันมันมีเรื่องราวของประเด็นปัญหานะคะ อย่ากระชั้นชิดมากเกินไป อย่าใช้เงินจน มันอาจจะเหลือนิดเดียวอะไรขนาดนั้นนะคะ หรือว่าเหลือให้ตัวเองนิดเดียว เหลือให้ในเรื่องของธุรกิจของเรานิดเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นห่วงหวงแหนกันเป็นอย่างดีนะคะ เหมือน ช่วงเวลาที่ผ่านๆมานั่นแหละ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ไพ่อยากจะขึ้นเตือนโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนาะนะคะ เอาล่ะต่อไปเป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอย หลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาสอบถามถามไถ่มาดูดวงส่วนตัวกับชัวเยอะมากเลยนะคะสำหรับช่วงอยากรู้แต่ไม่อยากถามของคนที่จบความสัมพันธ์แล้วนะคะ แต่ยังอยากรู้นะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แฮปปี้ดีไหมมีความสุขดีหรือเปล่าคิดถึงเราอยู่ไหมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของเราเป็นไปในทิศทางไหนเนาะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมาย แอท หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ แอท หกหกสี่ เอ็น สามตัวแล้วก็ เอ็กซ์ สองตัว เพื่อสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆ และโชก็ไม่ได้ดูแค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้น ยังดูในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินสุขภาพโชคลาภต่างๆเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจนะว่าในสิ่งที่คุณอยากรู้อยากถาม อยากมาเปิดไพ่อยากมาดูดวงกับโชนั้นนะคะ โชเปิดไพ่ให้ได้ไหมดูดวงให้ได้หรือเปล่าก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ จะตัดสินใจยังไงจะว่ายังไงค่อยว่ากันอีกทีเนาะและฝากด้วยนะคะสำหรับอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Fanpage ชื่อว่าบ้าน Chotika Tarot นะคะ ก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์กด Follow กด See First ให้กันด้วยนะคะ ทางช่องทางนั้นก็จะมีดวงความรักรายปักษ์ด้วยเนาะทีนี้กลับมาในเรื่องของการดูดวงช่วงอยากรู้แต่ไม่อยากถามนะคะโชจะแบ่งการเปิดไพ่ออกเป็นสามช่วงด้วยกัน ก็คือช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของตัวเขา ความรู้สึกของตัวเขา แนวโน้มตัวเขานะคะอ่ะแล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นเรื่องของคุณ โดยที่เรื่องของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะสลับกันได้ ก็ลองดูว่าไหนใกล้เคียงกับคุณมากกว่ากัน อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นของเขาไปเนาะ และช่วงที่สามนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ ว่าไปต่อไหม ไปต่อในรูปแบบไหน จบแบบสนิทหรือเปล่า หรือยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตไหมนะคะ พอเปิดไพ่ทั้งสามช่วงเสร็จ โชจะอธิบายไพ่ทีหลังทีเดียว ฟังนะ โชจะอธิบายไพ่ทีหลังทีเดียว จากนั้นนะคะก็จะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับคุณคนที่อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ว่าคุณจะรอต่อไปดีไหม หรือถ้าคุณก้าวเดินต่อไปจะได้ไปเจอกับคนที่ใช่ คนที่เหมาะสมกับคุณในอนาคตหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเขากันก่อนเลยเนาะนะคะ ตัวเขาใบแรกเป็นไพ่ Nine Wands ค่ะ เก้าไม้ เก้าคทา เก้าไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงเรื่องราวประสบการณ์เก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ เนี่ย คืนย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือคุณเคยมีประสบการณ์กับเรื่องนั้นๆแล้ว ไพ่ Princess of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญ เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญนะคะ การชะเง้อชะแงะชายตามอง การแอบเฝ้าแอบมอง แอบคิดถึง แอบดูอยู่ห่างๆ โดยที่ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดไม่สบายใจเป็นไพ่ Seven Chalice ค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยเนี่ยก็หมายถึงนะคะ ความสับสนวุ่นวายใจ ไม่ได้สับสนวุ่นวายใจเพราะไม่มีทางเลือกนะ แต่คุณมีทางเลือกเยอะมากเกินไป จนรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรมากกว่านะคะ เป็นไพ่ Five Wands ค่ะ ห้าไม้ ห้าคทา ห้าไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการที่มีใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้นะคะและไพ่สรุปเป็นไพ่ Seven Swords นะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเนี่ยก็หมายถึงนะคะ การโกหก การหักหลัง การทำอะไรลับหลัง หรือการพูดความจริงไม่หมดเนาะ มาดูกันนะคะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นยังไง ตัวคุณใบแรกเป็นไพ่ Queen of Swords นะคะ ราชินีดาบ ราชินีถือดาบ หรือราชินีหักดาบนะคะ ก็หมายถึงการตัดสินใจ การใช้อารมณ์ความรู้สึกในการตัดสินใจ ตัดสินประเด็นปัญหาต่างๆ The Temperance นะคะ ไพ่แห่งสมดุลดุลยภาพต่างๆ เนาะ การประคับประคองความสัมพันธ์ การมีความรักความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เป็นไพ่ The Priestess นะคะ ไพ่แม่ชีเนาะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ไม่มีเสถียรภาพในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายติดติดดับดับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไม่โอเคนะคะ The Priestess และนะคะ เป็นไพ่ Five Swords นะคะ ห้าดาบ ห้าดาบเนี่ยก็หมายถึงนะคะ การยอมแพ้แล้วนะคะ การไม่ไปต่อแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกใดๆก็ตาม และไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้ หนึ่งคทา หนึ่งไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการลงหลักปักฐานนะคะ เพื่อรอคอยบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณมีความมั่นคงในเรื่องราวความรู้สึกอะไรของตัวเองก็ได้ แนวโน้มความสัมพันธ์ใบแรกเป็นไพ่ Prince of Chalice ค่ะ เด็กถ้วยเป็นเด็กผู้ชายถือถ้วยนะคะ ก็หมายถึงความคิด ความคิดถึง การคำนึงหานะคะ การแอบเฝ้าแอบมองแอบดูแอบคิดถึงอยู่ห่างๆ เนาะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ Justice เนี่ยก็หมายถึงการใช้ตรรกะเหตุผลในการตัดสินใจ ตัดสินประเด็น ตัดสินความรู้สึกต่างๆ Ten Wands ค่ะ สิบไม้ สิบคทา สิบไม้เท้านะคะ อ่า การทำอะไรที่มันหนักหนาเกินตัว ความเหนื่อยยากลำบากเข็ญใจนะคะ Ten Wands Three Swords ค่ะ สามดาบ สามดาบเนี่ยก็หมายถึงนะคะ ความโศกเศร้า ความเสียใจนะคะ หรือการที่ใช้คำพูดทิ่มแทงกัน อารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่โอเค ไม่ลงตัวต่างๆ และไพ่สรุปเป็นไพ่ The Priest ไพ่บาทหลวงนะคะ ก็หมายถึงการเข้าตามตรอกออกตามประตู การมีศีลธรรมจรรยาต่างๆ เนาะ ถ้าถามว่าตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขาความรู้สึกมัน มันค่อนข้างที่จะเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงนะ แต่ว่ามันมันเลือกที่จะไม่ทำอะไรมากกว่า เพราะถ้าจะทำอะไรมันมีอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างให้ทำมากเลยนะคะ แล้วไม่พอมันไม่ได้มีแค่ตัวเขาค่ะ มันมีใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับความรู้สึกของเขาณตอนนี้นะคะ ตัวเขาเขารู้สึกว่าตอนนี้มันความรู้สึกที่มีอยู่มันต้องเก็บซ่อน มันต้องแอบซ่อนเอาไว้นะคะ อย่าเพิ่งทำอะไร และเขาก็รู้สึกดีกับตัวเองที่รู้สึกว่าอ่ายังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะนะคะ เขาไม่ได้เศร้า ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ เหมือนเขาเคยผ่านเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่เขาเคยมี มันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวคุณกันบ้างเนาะ ตัวคุณนะคะ โชมองว่าคุณตัดสินใจแล้วแหละ ถึงแม้ว่ายังคาราคาซัง หรือว่ายังแบบยังอยากคุยยังแบบอยากติดต่อสื่อสารอยู่ แต่เรื่องของเรามันจบลงแล้ว ตอนนี้พยายามสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง พยายามปักหลักนะคะ พยายามสร้างหลักปักฐานให้กับตัวเองอยู่ ไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้น แต่มันมีความรู้สึกดิ่งๆบ้างบางคราวแค่นั้นเองนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แนวโน้มเป็นยังไงบ้าง ชมมองว่าคุณก็ยังอาจจะติดต่อสื่อสารกันได้พูดคุยกันได้ในกรณีที่จบกันดี แต่นะคะ เรื่องราวของการติดต่อสื่อสารมันมันโอเคได้แหละ แต่มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มันรู้สึกมากกว่าอยู่เสมอ มันจะทำให้ความโศกเศร้าความเสียใจเกิดขึ้น ทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณแบบงดติดต่อสื่อสารกันไปพักหนึ่งก่อนอะมันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะ เพราะไม่ว่าคุณหรือไม่ว่าเขา มันจะมีคนเสียใจมากกว่าอยู่เสมอณตอนนี้อยู่แล้วนะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angel Oracle กันนะคะ ว่าพี่ไพ่อยากจะแนะนำยังไง อยากจะให้คุณรอต่อดีไหม หรือถ้าก้าวเดินต่อไป จะได้ไปเจอกับคนที่ใช่ คนที่เหมาะสมกันในอนาคตหรือเปล่า มาดูกันหน่อยสิคะ ได้ไพ่ Free Yourself นะคะ It's time to take back control of your life นะคะ ปลดปล่อยตัวเองสินะคะ ปลดปล่อยตัวเอง ก็ไม่ต้อง control ไม่ต้องควบคุมอะไรมากนะคะ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระกับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ engagement นะคะ Your love life is ascending to a higher level of commitment นะคะชีวิตรักของคุณอ่ะมันมีพันธสัญญามากขึ้นนะคะ หรือว่ามีเลเวลของพันธสัญญาที่มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าคุณอาจจะมีการมั่นหมาย หรือถ้าคุณเป็นแค่คนคุยอ่ะคุณอาจจะได้คบหาดูใจ หรืออาจจะไปแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูงอะไรรู้จักได้ Love yourself first นะคะ Your self-respect makes you more romantically attractive นะคะอ่ะ นอกจากไพ่อยากจะให้คุณเนี่ยลดการ control ตัวเองแล้วอะนะคะไพ่ยังบอกว่าให้คุณรักตัวเองมากๆก่อน เพราะถ้าคุณรักตัวเองมากๆอะ อ่ามันจะนำพามาซึ่งความโรแมนติกครั้งใหม่ของชีวิตน่ะนะคะ คนที่สดใสซาบซ่านน่ะ ใครๆก็อยากเข้าหา ใครๆก็ต้องการแสงสว่างนั้น มันเป็นเหมือนแสงสว่างอะเนาะนะคะ คนที่สดใส คนที่มีเรื่องราว คนที่รักตัวเองอะมันจะดึงดูดคนที่มีแสงสว่างเหมือนตัวเองเข้ามานะคะ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณปลดปล่อยตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าเราจะรักเขาแค่เขาคนเดียว เราจะมีเขาคนเดียวในชีวิต หรือว่ารักใครได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตมัน มันเป็นการปิดกั้นตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะคะ control ควบคุมตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆก็ได้ที่คุณจบกับเขา คุณอาจจะได้ไปเจอกับคนที่คุณได้เป็นอนาคตกัน คนที่ได้แต่งงานกัน คนที่ ใช่สำหรับคุณหรือเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ตัวนางงานของคุณน่ะนะคะ อย่าเพิ่งไป control ตัวเองขนาดนั้น คนบางคนก็ไม่ได้มีสิทธิ์ขนาดนั้นว่าจะมาบงการชีวิตเราได้ หรือเราอย่าไปให้สิทธิ์เขาขนาดนั้นนะคะ เราต้องให้สิทธิ์ตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนนะคะ ก็นะคะอขอให้ทุกๆคนสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณได้มาดูดวงกับโชว์ในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ Facebook Fanpage บ้าน Chotika Tarot ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Follow กด See First ให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ช่องนี้วิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญนะอย่าลืม hit the bell กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย